นี่เพจอีจันเหรอเนี่ยผม FC
ใช่ใช่ ใช่แล้วจริงๆอยากเจอพี่ๆไหมเนี่ยถามจริง
มาที่ร้าน
ก็อยากจะเจอเหมือนกันนะ
มาที่ร้านเลย
แล้วอยู่ไกลมาหาผมที่ร้านได้ไหม
ให้รู้อะเอาไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
เฮ้ย รบกวนหน่อยนะคุณพิพัฒน์มาหาผมที่ร้านนะผมรออยู่นี่นะ
ได้
ครับ
นี่ผมเพิ่งตื่นเลยเนี่ยผม
ไม่เป็นไรผมรอ
โอเค
ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ พี่บุตรขอบคุณมากนะครับครับครับไม่เกิน20 นาทีรอก่อนโอ้ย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 เหงื่อหัวล้านแตกเลย สวัสดีครับ คุณพิพัฒน์จันฉายใช่ไหม
พี่พัฒน์จันฉายครับ
โอ้ แล้วชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ผมเอ็มฮะ
เอ็มใช่ไหม
สวัสดีครับพี่เอ
อ๋อ
สวัสดีครับมันเกิดอะไรกัน
โอ้โห ตามหาตัวยากเย็นเหลือเกิน
ไม่ผิดตัวนะไม่ผิดตัว
โอ้ตัวเป็นๆเลยฮะ
พ่อชื่อพินิจพ่อเคยอยู่วงดุริยางค์
ใช่นี่แหละที่นี่แหละ ไม่น่าเชื่อนะว่าถ้ามันเป็นจริงๆนะมันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ในชีวิตผมนะ
อ้าวก็ต้องเจออย่างน้อยๆก็จะเจอพี่สาวเจอพี่ชายแหละ
แต่ว่า นี่คือพ่อ นี่คือพ่อในเครื่องแบบในสมัยนู้นหนุ่มๆเขาหนุ่มๆกันนะ
อ๋อ
อ่า
แล้วถามความรู้สึกที่ว่าพี่เขามาตามพ่อกับเราเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เราโทรพี่โทรไปเนี่ย
ถามว่าดีใจไหมอะพี่40 ปีแล้วเนี่ย มันมีความคิดถามว่าดีใจไหมดีใจดีใจอยู่แล้วว่า พี่เราในสายเลือดอะมันเป็นยังไงตอนเด็กๆเคยถามนะ
อ่าฮะ
ว่า แม่ไปไหน พอได้รับคำตอบว่า เป็นแยกทางอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ถามอีกเลย แต่ตอนนี้ผมอยากเจอคนที่เป็นแม่มากเลยนะ
เหรอ
ตัวผมเนี่ยอยากเจอมานานแล้ว
เดี๋ยวก่อน
แต่ถามว่าจะเจอแล้วจะไปโกรธเกลียดอะไรไม่ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว ผมไปรอแล้วผมส่งโลมาแล้วก็ตามกันไป
ดีครับ
วันนี้เรา ทำภารกิจนะเจียนไปเจียนอยู่หลายรอบ แต่ก็สำเร็จไปด้วยดีวันนี้มืดคาหนังคาเขาเลยพระจันทร์ขึ้นเลยนะครับต้องดูด้วยวันนี้น้องเต้ยก็ดีใจผมก็ดีใจอย่างน้อยๆร้อยตรีพินิจจันฉายเสียชีวิตไป10 ปีที่แล้วแต่ก็ยังมี ผู้สืบสกุลคือน้องชายของเขาที่แท้ๆและกับแม่พ่อแม่เดียวกันและก็ยังมาเจอพี่น้องเขาอีก2 คนนะฮะที่น้องเอ็มบอกว่า ก็เป็นพ่อเดียวกันเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาน้องเอ็มหรือคุณพิพัฒน์จันฉายไปหาพี่สาวคุณน้องที่นครปฐมครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้ว
นี่ยังให้พอดีพาพี่ชายมา
อ๋อ
เขายังเปิดดูเขาบอกนะครับแฟนอีจันเหมือนกัน
จริงเหรอเอาเสื้อมาตัวใส่ให้ใส่เลย
โอ้โห ใส่เลยเหรอ
ใส่ให้ปลอมตัวไงปลอมตัวทีมงานไง
อ๋อได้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 
เก่งรถตัวใหญ่
พี่
เอาแล้ว
รู้เรื่อง
กำลังเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวปลอมตัวเป็นทีมงาน ลุงแอฟอีจันนะ พนักงานคนใหม่ นาน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แปะเลยแปะเลยงั้นเดี๋ยวผมตามผมไป
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนู
เอาไม่อยู่กับใคร
กำลังป้อนยากำลังป้อนยาลูกค่ะ
เหรอ
ค่ะเข้ามาข้างในนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
ป้อนยาลูกก่อน
ป้อนยาลูกก่อนนะคะ
ป้อนให้เสร็จป้อนให้เสร็จไม่เป็นไร
แป๊บนึง ลูกอันอยู่นี่นะคะ
อ้าวแล้วเมื่อวานที่ทีมงานโทรมา รู้สึกไงอ่ะว่าย้อนกลับไปทีมาสัมภาษณ์ขาด
อืมเมื่อวานน่ะเหรอคะ ก็ เออก็ดีใจอะค่ะดีใจด้วยตื่นเต้นด้วยกังวลด้วยก็หลายอย่าง
เหรอ แล้วตอนนี้ค่ำๆที่เขาโทรมาเนี่ยบอกว่าวันนี้จะมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อที่วันนี้จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็งงๆค่ะว่าเอ๊ะ คือสงสัยยังไม่เสร็จมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงสัยยังไม่
เหรออ๋อเราคิดอะไรอยู่คิดอะไรไหม
อืม ก็ไม่รู้สิคะก็คิดว่าคงเขาคงจะมาทำให้แบบเออเป็นต่อเนื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือยัง
อ๋อ นอนหลับไหมเมื่อคืน
ก็นอนไม่หลับค่ะก็ค่ะ
ไม่หลับ มันก็ยังมีคนนอนไม่หลับอีกคนหนึ่งครับคนนั้นเขาชื่อ พิพัฒน์จันฉายนะ เชิญคุณพิพัฒน์ครับ นี่น้องชายแท้ๆเนี่ยฮะลูกของพ่อพินิจ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้อง
อ๋อ
ลูกของร้อยตรีพินิจจันฉาย
คือมีศักดิ์เป็น
เนี่ยนี่น้องชายคนเล็ก
อ๋อ
เป็นไงบ้างพี่สบายดีนะ30 กว่าปีเองนิดหน่อยนิดหน่อย อยู่ดีมีสุข
ก็พี่ก็มาอยู่มีความสุขดีตอนที่มีแฟนอะเพราะว่าพี่ได้แฟนดีมาก
อืมแล้วอีกคนล่ะพี่ชายอีกคนไปไหน
เขา ก็อยู่ที่โคราช
อืม
อยู่คนละที่กัน
นี่ผมรู้ข่าวเมื่อวานนี่รู้สึกว่า เซอร์ไพรส์มากเลยนะปีใหม่ปีเนี้ย
อืม
ต้องขอบคุณ ลุงแอปสุดๆเลยว่า
ขอบคุณค่ะ
ก็คือก็ อย่างน้อยๆนะฮะ ก็ยังเจอน้องชายคนเล็กที่เราจะตามหา
อืม
กันเรื่องพ่อ
ที่ว่าชื่ออั๋นไหมคะ
เอ็ม
ชื่อเอ็มเหรอแสดงว่าแม่บอก
ใช่
ก็ขนาดชื่อเอเนี่ยเขาจะบอกว่าชื่อเอเนี่ยพ่อเรียกเหม่งใช่ไหม
ผิด
ใช่ครับคือจำหน้าพ่อจำหน้าพ่อตอนนู้นบ้างได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้
ที่จะให้ดูคือคนนี้
พ่อยังอยู่ใช่ไหม
พ่อเสียแล้ว
อืม
ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม
แม่ไม่เคยให้ดูเลยไม่รู้เลย
เหมือนกันในมุมกลับกันเลยของผมก็ไม่เคยเห็น
อ่ะเราอยู่ยังไง
ผมก็อยู่กับพ่อนี่แหละ แบบ
แต่ไม่เคยเห็นพ่อก็เสียไปแล้วตอนนั้นเหรอ
อยู่กับ ไม่ไม่ไม่พ่อเพิ่งเสียไม่ได้10 ปีกว่าๆในปี49นี่เอง ผมก็อยู่กับพ่อกับแม่แดงมาแหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วพ่อเป็นอะไรเสีย
เออพ่อเป็นเส้นเลือดในสมอง แต่
อืมอืมอืม
ก็พ่อเคยพูดให้ฟังอยู่เหมือนกันนะว่ามีพี่คนนึงมีพี่สองคนชื่อน้องกับชื่อตอนนั้นเขาเรียกว่าเหน่ง
อืม
อยู่ที่ศรีดา
อืมฮึ
แต่ก็ไม่รู้จะไปอย่างไรเหมือนกันไม่มีข้อมูลอะไรรู้แค่นั้นจริง
รู้ว่าพ่อเสียแล้วพาน้องชายมาเรารู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ตรงพ่อเสียนั้นก็ทำใจไว้ครึ่งหนึ่งอะค่ะแต่ถ้าท่านเสียไปแล้ว ก็ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ดีใจที่ได้เจอน้องแทนก็อย่างน้อยน้องก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องคนนี้เราก็ไม่เคยลืมพ่อแม่ก็บอกตลอดว่ามีน้องอีกคนนึง
บอกค่ะบอกว่ามีน้องอีกคนนึง
แต่ตอนเนี้ย พี่อะเห็นหน้าพ่อแล้วผมอะยังไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยนะมีรูปไหมอะ
มีนะ
ผมขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้แม่ก็สวยอยู่นะ
ไม่น่าเชื่อนะพี่
เอ้ยนั่งเหยียดขาก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมนั่งได้
<laughs> นี่มีลูกแม่
อันนี้เพิ่งเอาให้ลุงแอปอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้อันนี้ลูกแม่
<laughs> นั่ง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 ก่อน
อื ม
นั่ง เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้แลกไลน์เดี๋ยวเราแลกไลน์กัน
เฟิร์สมาอยู่กับแม่นี่
คนสวยค่ะ
ค่ะ ไปหา
โอ้ คนสวยหนูชื่ออะไรคะ
ทีมงานนะคะ
ปลอมตัวปลอมตัว
ชื่อฟูอันค่ะชื่อฟูอันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอ้ย เอ้ยรู้จัก
นาเอ็มให้
อ่ะ
แล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะหนูถือ
นาเอ็มให้ค่ะ
เดี๋ยวไปซื้อหนมไปซื้อหนม ซื้อหนมนะจ๊ะ
เออแอบหยิบแอบหยิบ
เอ้
ไม่ร้องแล้วไม่ร้องแล้ว
ย
ไม่ร้องแล้ว